Android Auto Thailand สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวการติดตั้งนะคะ จอ Android ค่ะ กับรถ mazda 2 ปี 2009 นะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็มาเลือกเปลี่ยนเป็นจอ Android นะคะ เป็นขนาดจอ 9 นิ้วค่ะ การใช้งานนะคะ เราก็แค่แชร์ Hotspot ให้จอนะคะ แล้วก็เข้าใช้งานแอปต่างๆค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณาค่ะ control พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงได้ค่ะ โอเค เคลียร์แอปทิ้งได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหน้าแอปต่างๆนะคะ ทางร้านก็จะดาวน์โหลดแอป FW นะคะ ตัวนี้จะเป็นแอปฟรีทีวีค่ะ ช่อง 3579 ค่ะ เราสามารถดูผ่านแอปนี้ได้เลยค่ะ เราสามารถกดทดลองฟรีได้นะคะ เลือกช่องที่เราต้องการค่ะ
โอ้ช่างมันเถอะแป้งเอาเป็นว่าพี่ขอโทษนะพี่ขอโทษจริงๆ
โอเค เปลี่ยนช่องได้นะคะ นี่ค่ะ โอเค NETFILX นะคะ ตัวนี้ลูกค้าต้องมีบัญชีนะคะ เพื่อเข้าใช้งานค่ะ ถึงจะสามารถใช้งานได้นะคะ Google Map ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Google Map แบบออนไลน์นะคะ สั่งงานด้วยเสียงได้ค่ะ เดอะมอลล์งามวงวาน โอเค เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะนำทางไปที่เดอะมอลล์งามวงวานแล้วค่ะ โอเคค่ะ ดาวน์โหลดแอปเพิ่มเติมนะคะ ผ่าน Play Store ค่ะ สามารถอัปเดตแอปต่างๆ ผ่าน Play Store ได้เลยนะคะ มีแอป Spotify ค่ะ แล้วก็ตัว VTV นะคะ ที่เป็นซีรีส์ไทยจีนเกาหลีค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่ใช้รถ mazda 2 รุ่นนี้นะคะ สนใจติดตั้งไม่ว่าจะเป็นจอ Android พร้อมกล้องถอยหรือว่ารอบคันนะคะ มีลำโพงแล้วก็มีแดมด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID @carcamkorea สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ